โอ้โห
สุดยอดมากครับผม
ทำไมวันนี้หล่อจังเลยครับ
อ้วนมากครับ
มีแฟนยังครับเนี่ย
มีผัวแล้วค่ะ
อะ ทำไมอยู่ยืนคู่กันเวทีเอียงเลยครับ
บีมาจับอันนี้ไว้ใครไปถอดไฟเห็นแล้วมันย้อนแสง
อ่า
เดี๋ยวเราถอดไฟให้
<laughs> อ่า ครับผม อุ้ยคนก็ เออนั่นแหละพอดี เออโอเคเลย บรรยากาศสดๆนะครับทุกคน โอ้ยสวัสดีครับแม่บี
สวัสดีค่ะ
สวยจังเลยอ่ะ
อยู่ต่อไหมเนี่ย
เวทีอ่ะ
อยู่ต่อไหม
อยู่ใช่ไหมอยู่ถึงนาทีปิดกล้องอะไร
รอ
ใช่ครับ บรรยากาศสดๆนะครับทุกคน
จะกลับได้ยังไงเนาะมีแต่พระเอก คนหล่อๆเนาะ
อืม ป๊าด
บี จะพาลูกสาวมาเก็บเสียง
พาลูกสาวมาสมัครหลังห้านจ้า นี่มาลูกสาวนี่ลูกสวัสดีนี่จ้านี่เออนี่พาลูกสาวมาเบิ่งรับบ่จ้า
อ่า
เป็นแต่ชุด
อีลามาสมัครเราจะลืมพาแม่ไปกินยาด้วยลูก
จ้า เออนะลูกเนาะไปลูกไปล้างหน้าลูกเดี๋ยวลูกเมื่อย
ตกใจแล้วล่ะปีเนี่ยพวกเราเพิ่ง
เพิ่นบ่ทันรับ เออ
อุ้ย
เมออฟ
เอา
เมออฟ
นี่ ใครดิ
ได้ทษเนี่ย
อันนี้คือ FC เสียนนท์อย่างเดียวเลยนะนี่
โอ้
จ้า
ย บ้านมังสโลปิ้งปิ้ง
จ้า
มีแต่สไตล์นี้เนาะ FC เสียนนท์เนาะ
สิ่งที่เฮ็ดมาตลอด
เมียนพอผัวเนี่ยอย่างเนี้ยไปตลาดรุ่นหลุดโซ
อันนี้รับยาป่ะนี่
บ่บ้า บ่บ้า บ่บ้าบ่บ้ากับพวง
ไม่หักมังสโล
ไปถ่าย
พอทอดไปเลยครับ
ลงมาฝั่งนี้ ครับ
เอาลูกเดียว ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ร้อนเลยลูก
เบิ่งต่อไป
เดี๋ยว
คลิปไหนมีความสุขกับเบิ้งคลิปไหนไม่มีความสุขกับเบิ้ง ไป
เซ็นให้ใบครับ
เซ็น
เซ็นใบ กลางไม่ดังเอาแค่นั้นขอบคุณมาก
บ้านใดจ้า
ผู้ใด
ในมืออื่นสิได้หาอยู่นะ ขอต่อคือบ่มาจ้ะ
วันนี้เขาเลิกงานเขาเฮ็ดเขามาขึ้นแต่มืออื่นสิไป
อุ้ย
โอเค
ฝากถึง
ช่วยกันช่วยกัน
มาก็มาเด้อพ่อเด้อเรากลับศึกษาก็ไม่ได้เจอกัน
พอพอลำโพง
ข้าวปูนตีนไก่อยู่กับพี่หมอน พี่หมอนเอาไปซุกแล้วเนี่ย
FC นะครับวันนี้
นาย
มันมานะจ๊ะ
สมซื้อมั่งสโลปเป่งๆอยู่หรอกพี่บ่าพี่บอยอีหลี
ปิ้งแล้วเริ่มปิ้งแล้ว ปิ้งปิ้งสองปิ้งแล้ว
แฟนมา
ถ้าปิ้งหลายกว่านี้จะก็เหลือมั่งสโลแล้วจะเหลือแต่ปิ้ง
บอกมือในรอบ มือในรอบ
กำลังถังแตก
มือในใจสิ่งเราไปมือ
เอา
เก่งเดียวกันบ่จ้าแม่
<laughs> สรุปเป็นแม่แล้วสิ
แต่ละนางเนาะ
ได้
มาติดตามอยู่ตลอดนะ
ขอบคุณครับ FC มารอส่งแม่บีกันเต็มเลยครับผม
เยอะมากๆอ่ะ
โอ้ยคนดังเนาะ
รอไล่กลับ
อะไรนะ
ไล่ลงเวที
ครับเออปิดกองไว้นะ
5 ทุ่มไม่ไหว
5 ทุ่มเหรอ
เรามา
โอ้วันนั้นเที่ยงคืนมา
พี่ถ่ายรูปให้หน่อย
ถ่ายรูปกับพี่แน็กเหรอ
พ่อน้องไอคิว
อุ้ยเขามาบักผู้หญิงด้วยล่ะ
เอาเป็นยังอ่ะ
เราจะเปลี่ยนแนวแล้วครับ
ใช่
คณะผู้ยิ่งแล้วมันคณะผู้ยิ่งแล้วมันรู้สึกว่าบ่โอเคกะมาผู้ชายร่วมกันดีกว่า
คือเขาทางเราแต่
ครับแม่น้องไอคิว
โอ้ยจะต้องถ่าย
อุ้ยจำได้พร้อม
เอาก็พูด
เมื่อกี้เหรอผมก็เลยหูเลย
แน็กนฤพลสาวน้อยเพชรบ้านแพงสวัสดี
ครับผมสวัสดีครับ เจ้ามามัวธนะนมเป็นปะโดนผมล่ำไหนพร้อม
อ้าว FC
แม่มาเปล่าสองคู่มาแล้ว
เอาอ๋อ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
สวัสดีครับ อันนี้
สวัสดีพี่ทัศน์สุรศักดิ์ครับ
โอ้ยสวัสดีครับ
เมื่อกี้พี่เบลถามหาอยู่นะ
อะไรนะครับ
พี่เบลถามหาหนูอยู่
หรอ
เขาบอกว่าอยู่ไหนก็บอกว่าอยู่ใต้
นัดนอนหลับอยู่ใต้ นัดนอนหลับอยู่ใต้เวทีนัดเมื่อย
อ้าว ไม่ได้ขึ้นเหรอ
ไม่ได้ขึ้นครับ
อ้าววันนี้ใครขึ้นให้คนละ2,000
เอ้าเหรอ
เออ
เลิกกองยังอ่ะ
เลิกแล้ว
แล้ว
ใครเรียกวะ ปาด ผู้ชายแข็งแรงกันมากเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หนูหลับ
พี่วัดสรุปไปไหน สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็ถ่ายภาพยนตร์เรื่องไคออเสร็จแล้วนะครับกับที่พักนะครับผมตอนนี้ก็ นะครับเตรียมตัวพักผ่อนนอนวันนี้ยังไม่ได้นอนเลยนะครับก็ขอบคุณ FC ที่มาให้กำลังใจลูกสาวกันด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพรุ่งนี้เราเจอกันที่ตลาดกินซ่ารังสิตนะครับวันนี้ก็ นอนไปชั่วโมงเดียวเองทุกคน ขอบคุณวันนี้หน้าเวทีแบบ ชื่นใจมากเลยลูก FC แฟนคลับลูกสาวมาเยอะมากนะครับศิลปินดารามานะครับพ่อเอกชัยศรีวิชัยมากันครบเลยครับ บรมครูพ่อปู่พ่อนะครับคุณพ่อคุณแม่บรมครูทุกท่านนะครับที่มา ครับวันนี้เรานอนกันที่นี่นะครับง่ายๆสบายๆนะครับได้พักผ่อน อาบน้ำนอนพรุ่งนี้เราเดินทางกันนะครับเจอกันที่ตลาดกินซ่ารังสิตนะครับ22นะครับอุ๋งอิ๋งมีนะครับกับ คอนเสิร์ตเถ้าแก่น้อยนะครับที่ระยองนะครับแล้วเจอกันนะ bye bye good night ครับ